สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำ วันนี้จะพูดถึงวิธีการเพิ่มความเร็วด้วย Proxy Server นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ webshare dot io นะครับ เว็บนี้นะครับจะให้ฟรีนะครับ Proxy ฟรีบางส่วนนะครับ ก็พอเข้ามาปุ๊บ มันจะมีหัวข้อที่เรียกว่า สิบ Proxy ฟรีนะครับ ก็แตะเข้าไปดูนะครับ หลังจากที่เราไปลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อย ก็จะมีรายละเอียดของ Proxy ทั้ง สิบ รายการที่ฟรีนะครับ รายการทั้งหมดหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ คือเพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่ามันจะมีรายละเอียดของ Proxy นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยพอร์ต เสร็จแล้วก็มี username นะครับ แล้วก็ password นะครับ ก็มีอยู่ สิบ รายการ จะมีของประเทศก็ประมาณ สาม ประเทศ ก็มีอเมริกา เยอรมัน ฝรั่งเศสนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกก็คือ สี่สิบห้า หนึ่งสองเจ็ด สองสี่แปด หนึ่งสองเจ็ด นะครับ พอร์ตก็คือ ห้าหนึ่งสองแปด นะครับ โอเค ประมาณนี้ เริ่มต้นเลยนะครับ เพื่อนๆมาที่การตั้งค่านะครับ แต่การตั้งค่าเสร็จแล้วไปหาหัวข้อการเชื่อมต่อ เสร็จปุ๊บไปหาหัวข้อเครือข่ายมือถือ เสร็จปั๊บไปหาหัวข้อที่เรียกว่า Access Point ด้านบนขวามือมีเครื่องหมายบวกเพื่อนๆแตะนะครับ พอแตะปุ๊บก็ก็จะเป็นการสร้าง เอ พี เอ็น ตัวใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ผมได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว Proxy Speed สี่ จี ห้า จี นะครับ เดี๋ยวแตะเข้าไปดูข้างใน เริ่มต้นเลยชื่อนะครับ ชื่อ เพื่อนๆแตะคำว่า proxy speed สี่ จี ห้า จี นะครับ แล้วก็แตะตกลงนะครับ ชื่อ เอ พี เอ็น นะครับ พิมพ์คำว่า proxy internet นะครับ เสร็จปุ๊บ หัวข้อ proxy เราก็กรอก ไอ พี นะครับ สี่สิบห้า จุดหนึ่งสองเจ็ดจุดสองสี่แปดจุดหนึ่งสองเจ็ด นะครับ เรียบร้อย แตะโอเค ตัวพอร์ตนะครับ ตัวพอร์ตก็ ห้าหนึ่งสองแปด นะครับ ห้าหนึ่งสองแปด แตะตกลง ชื่อผู้ใช้นะครับ ก็ F M L E E R O Z นะครับ แตะตกลง ส่วนรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านเนี่ย มันจะใช้คำว่า K F A T O V X T แปด H I N นะครับ ตามรายละเอียดในเว็บไซต์นะครับ แตะตกลง เสร็จปุ๊บ ก็มาที่ประเภทการยืนยันนะครับ เพื่อนๆแตะ P A P หรือ C H A P นะครับ ชนิด เอ พี เอ็น นะครับ ใส่ สาม ตัวก็พอนะครับ Default H U P L นะครับ H I P R I ตัวหลังนี่เพื่อที่จะได้มีความเร็วสูงสุดนะครับ H I P R I แตะตกลงนะครับ เสร็จปุ๊บ โปรโตคอล เอ พี เอ็น นะครับ แตะ ไอ พี วี สี่ ไอ พี วี หก นะครับ โปรโตคอลการโรมมิ่ง เอ พี เอ็น ไอ พี วี สี่ ไอ พี วี หก นะครับ การติดต่อนะครับ การติดต่อ คือให้แตะนะครับ ระบุออกไปไม่ระบุออกไป แล้วแตะหัวข้อที่เรียกว่า แอล ที อี ก็คือ สี่ จี นะครับ ด้านล่างคือ เอ็น อาร์ ก็คือ ห้า จี แต่ว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ เพื่อนๆท่านใด ต้องใช้ สามจี ให้แตะ ด้านบนเลยนะครับ ตัว H S P R P S S P A H S U P A H S D P A นะครับ สี่ตัวก็พอ ห้าตัวก็พอนะครับ แล้วก็แตะตกลง แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับ แตะสามขีด ขวามือบนสุดนะครับ แล้วก็แตะคำว่าบันทึกนะครับ ส่วนใหญ่จะลืมเรื่องการบันทึกนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย เราเซตเรียบร้อย เดี๋ยวมาลองความเร็วกันนะครับ ลองความเร็วกันนิดหน่อย หลังจากเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลองความเร็วนิดหนึ่งว่าความเร็วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยใช้ Speed Test นะครับ ความ ความเร็วก็จะประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ดาวน์โหลด สองร้อยยี่สิบเอ็ด อัปโหลดก็ สิบสี่จุดหก นะครับ ค่าพิงก็ก็คือ ห้าสิบสอง เซิร์ฟเวอร์ที่สิงคโปร์ ก็ การเชื่อมต่อเน็ตเร็วมากนะครับ ก็พอใช้ได้ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ Proxy ตัวนี้อาจจะช่วยให้เพื่อนๆ ได้ใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ